จุดเริ่มต้นของทีมฟุตบอลโตนดด้วนอะคาเดมี่มาจากแนวคิดของนายวรจิตสายแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลโตนดด้วน ที่ต้องการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้กีฬาฟุตบอลเป็นกิจกรรมสำคัญ เพื่อส่งเสริมศักยภาพของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ที่มีพรสวรรค์แต่ขาดโอกาส ได้พัฒนาต่อยอดเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ ปัจจุบันมีการส่งเสริมจัดให้มีสนาม อุปกรณ์การเล่นฟุตบอล และมีกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลอย่างต่อเนื่องทำให้เด็กและเยาวชนทีมโตนดด้วนอะคาเดมี่มีการพัฒนากีฬาฟุตบอลดีขึ้นตามลำดับ
ทางเทศบาลตำบลโตนดด้วนนะครับร่วมกับโครงการของสปสช.ได้จัดสร้างทีมขึ้นมาเพื่อให้เด็กทุกคนได้ออกกำลังกาย และก็ห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดประสงค์หลักของเราของผู้ปกครองหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่เห็นความสำคัญของลูกหลาน ซึ่งตรงนี้เราตระหนักไว้โดยตลอดว่าทุกอย่างที่เราลงมือทำนั้นเป็นสิ่งที่ตอบรับกับความต้องการของพี่น้องประชาชนคนโตนดด้วน เราทำทุกกิจกรรมเพื่อที่จะให้ เสริมเติมเต็มให้เด็กมีวิสัยทัศน์ในการคิด แล้วก็มีวิธีที่สร้างความรักความปรองดองขึ้นมา และเกิดประโยชน์กับประเทศชาติต่อไปในอนาคตครับ
บรรยากาศยามเย็นของทุกวันที่สนามฟุตบอลโรงเรียนอนุบาลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เด็กและเยาวชนทั้งผู้ชายและผู้หญิง ในทีมฟุตบอลโตนดด้วนอะคาเดมี่จะมารวมตัวการฝึกซ้อมฟุตบอล โดยมีโค้ชที่มีประสบการณ์ และศึกษามาด้านนี้โดยตรง มาถ่ายทอดความรู้และเสริมทักษะด้านกีฬาฟุตบอล เพื่อบ่มเพาะต้นกล้าเด็กและเยาวชนที่มีใจรักและชอบในกีฬาฟุตบอล ได้เดินตามความฝันในการใช้กีฬามาเพิ่มโอกาสทางการศึกษา และต่อยอดสู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพในอนาคต
อยากสร้างโอกาสให้เด็ก เพราะบางคนไม่มีโอกาสที่จะ ไปโรงเรียนหรือว่าไป เรียนในอะคาเดมี่ที่เสียตังค์ครับ ถ้าว่าเราไม่มาส่งเสริมเด็ก เด็กก็ ไปเที่ยว เล่นเกม ส่วนมากผู้ปกครองจะ อยากให้มา เพราะว่าหนึ่งเด็กติดเกม ตอน ผมเข้ามาใหม่ ๆ ที่มาทำ รุ่นนี้นะครับ เด็กสมาธิสั้นเป็นส่วนมาก มีโอกาสก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับ ผมอยากสร้างโอกาสให้เด็ก ไม่ คือสร้างปูพื้นฐานให้เด็กอยู่ข้างหลังเด็ก คอยส่งเด็กไปให้ถึง จุดที่เขาต้องการครับ ไม่ได้คาดหวังอะไร แค่อยากให้เขามี สิ่งที่ดีเดินถูกทางก็พอแล้วครับ
ก็ใช้ก็มีทั้งเทคนิคฟุตบอลค่ะ ขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนที่ ตอนเนิ่นๆตอนแรกๆเริ่มต้นเนี่ยค่ะเราก็จะมีกลวยเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการแบบฝึกที่เราใช้ coordination ก็คือเป็นการ ประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อที่มันสัมพันธ์กันอย่างเช่นเราอาจจะใช้มือขาสายตาแขนพร้อมกันในเวลาเดียวกันมันก็เกิดจากการฝึกความคล่องแคล่วในร่างกายแล้วก็เป็นการทำงานประสานกันของทุกส่วนของร่างกายค่ะสุดยอดค่ะเขาเรียนรู้ไวมากๆค่ะเรียนรู้ไวมากแล้วก็ มันเกิดจากใจรักเขาด้วยค่ะหลักๆเกิดจากใจรักแล้วก็เชื่อฟังค่ะเชื่อฟังแล้วก็มีวินัย ถ้านักกีฬามันเริ่มจากการใจรักมีวินัย แล้วก็ฝึกฝนตั้งใจฝึกซ้อมทุกอย่างมันก็จะ perfect ไปหมด แต่ว่าถ้าเกิดจากการฝึกซ้อมแล้วเขาสามารถต่อยอดไปเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติมันก็จะเป็นผลดีสำหรับตัวเขาและก็ครอบครัว
ก็อยากถ่ายทอดประสบการณ์ให้ น้องๆรุ่นหลัง การเตะการเดาะการแปรลูกเบสิกต่างๆนะครับผมหนึ่งคือลดการใช้โทรศัพท์ สองร่างกายแข็งแรงสามทานอาหาร ได้เยอะ แล้วก็นอนหลับสบายครับผมก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ ลดเรื่องปัญหายาเสพติดนะครับผมรู้สึกประทับใจครับ ที่เราได้มีโอกาส ให้ลูกเขา ไปได้ไปเรียนที่ดีๆครับผมแต่ว่านี่ก็ส่งต่อโรงเรียนดังๆเขาก็มาติดต่ออยู่ประจำครับผม
การส่งเสริมองค์ความรู้ เทคนิค และทักษะการเล่นฟุตบอลให้ดี อย่างมีมาตรฐานของทีมฟุตบอลโตนดด้วนอะคาเดมี่ นอกจากเล่นเพื่อการสันทนาการแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมศักยภาพของเด็กและเยาวชน ได้มีพลานามัยที่ดี ฝึกความรับผิดชอบ มีวินัย มีความสามัคคี และมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ห่างไกลยาเสพติด พร้อมปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดีของสังคม
มาซ้อม4 โมงถึง6 โมงครับ ได้มีฝีมือไปเล่นกับเพื่อนด้วยครับ ได้เจอเพื่อนหลายโรงเรียนครับ ได้เล่นกับเพื่อนสนุกครับ มาเล่นกีฬาได้เป็นนักกีฬาครับ ได้เป็นนักกีฬาดีๆ เก่งๆครับ มีร่างกายแข็งแรงครับ มีแรงวิ่งเยอะขึ้นครับ มีวินัยเพิ่มขึ้นครับ มีระเบียบขึ้นขึ้นขึ้นมากเลยครับ ออกจากโทรศัพท์ได้เยอะเลยครับ ไม่ติดโทรศัพท์ไม่ติดเกมครับ ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ครับ
เพราะว่าหนูเห็น ลุงอะค่ะเป็นโค้ชของที่นี่แล้วก็เลยลอง แบบอยาก หันมาเล่นฟุตบอลมาค่ะแล้วพอได้เล่นก็รู้สึกว่าแบบมันสนุกแล้วก็ มันทำให้ร่างกายแบบพัฒนาอะไรแข็งแรงขึ้นนะคะแต่ก่อนนะคะพอหนูวิ่งแบบแค่รอบเดียวหนูก็เหนื่อยแล้วค่ะแต่ตอนนี้วิ่งประมาณ5 รอบ 6 รอบหนูไม่ค่อยเหนื่อยแล้วค่ะเพราะว่า หนูชินแล้วค่ะเพราะว่าวิ่งแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ถ้าเล่นกีฬาเนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันค่ะแล้วก็จะทำให้ไม่เป็นหวัดไม่เป็นไข้อะไรได้ง่ายค่ะ เริ่มต้นเลยนะคือเขาให้เปบอลนะคะให้แบบจับบอลให้กระชิบเท้าค่ะแล้วก็ เล่นกลวยค่ะ แล้วก็แบบเปิดบอล แล้วก็ให้ลงทีมหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ ให้ลองแบบฝึก speed ต้น ฝึกการกระโดด ฝึกหลายๆอย่างเลยอะค่ะ เก่งพอประมาณนะคะ แล้วก็ได้ลงตัวจริงอะค่ะ รู้สึกชินกับสนามแล้วค่ะ ใช้สมองในการคิดคำนวณว่าแบบคู่ต่อสู้จะมาทางไหนมั่ง แล้วก็แบบคู่ต่อสู้เล่นยังไงประมาณนั้นนะคะ เนย์มาร์จูเนียร์ค่ะ skill ทักษะอะไรเขาดีค่ะ แล้วก็ เขามี skill ในการหลอกในการ วิ่งความเร็วอะไรเขาดีค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆ บางคนก็เก่งกว่าผู้ชายก็มีอะค่ะ สมมุติหนูเป็นนักกีฬาแบบอาชีพ แล้วก็จะมีแฟนคลับ FC อะไรมาขอลายเซ็นนะเท่ค่ะ อยากจะบอกว่าให้ลอง หันมาเล่นมั่งค่ะว่าจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น จะได้ออกจากโทรศัพท์ จะได้ออกจากแบบพวกการพนัน พวกยาเสพติด พวกบุหรี่ไฟฟ้า พวก อะไรต่างๆเลยอะค่ะ
ด้านผู้ปกครองต่างให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ในทุกวันจะมานั่งให้กำลังใจลูกหลานในการฝึกซ้อม เป็นการสร้างความอบอุ่นในครอบครัว ที่สำคัญช่วยให้ลูกหลานได้ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนให้เกิดประโยชน์ ด้วยการเล่นกีฬาที่ชื่นชอบ ทำให้ลูกหลานได้ห่างจากโทรศัพท์มือถือ ที่เป็นต้นเหตุของเด็กสมาธิสั้น ถือว่าเป็นโครงการที่ดี และอยากให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
คือโครงการนี้อยากให้มีต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเด็กทุกคนก็ได้รับความรู้มาก แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆ จากโครงการนี้มาก เพราะทุกคนพ่อแม่ไม่มีเวลามาสอนกีฬาแบบนี้ให้ลูกหรอกค่ะ คือพอเลิกเรียนปุ๊บก็มีโครงการแบบนี้ ลูกจะได้ออกกำลังกายด้วย คือตอนนี้ลูก เหมือนว่ารักกีฬาเลยอะค่ะ ทุกวันอยากมาโรงเรียนเพราะได้ซ้อมกีฬาทุกวัน ตอนไปแข่งก็จะชอบมากเลยอะค่ะอ๋อแม่ชอบมากเลยค่ะ ติดทุกขอบสนามค่ะ เรื่องแพ้เรื่องชนะไม่เป็นไรขอแค่ให้ลูกทำที่สิ่งที่ลูกรักให้เต็มที่ค่ะ อยากให้ลูกเป็นนักกีฬาค่ะ ลูกทุกคนที่บ้านเป็นนักกีฬาหมดเลยค่ะ
จากผลงานทางวิชาการเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าการกำหนดให้กีฬาเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่ต้องสอดแทรกกระบวนการเรียนรู้นอกห้องเรียน เด็กและเยาวชนที่มีใจรักกีฬาและได้เล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะสร้างเสริมให้มีพลานามัยแข็งแรงตามวัยแล้ว ยังเสริมสร้างสติปัญญาให้มีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นอีกด้วย
แต่ว่าเมื่อได้ทางทีมเทศบาลนะคะ มาจัดตั้งตรงนี้เป็น academy ทีมฟุตบอลนะคะของตำบลโตนดด้วน ปรากฏว่าเราสามารถที่จะค้นพบศักยภาพของเด็กนักเรียนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ส่งเสริมให้นักเรียนนี้มีเวทีที่จะ แสดงศักยภาพทำให้เด็กนักเรียนนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพิ่มมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในที่ส่วนที่โรงเรียนได้รับเต็มๆก็คือชื่อเสียงของโรงเรียนนะคะ เป็นการพัฒนาโรงเรียนให้กับชุมชนได้เห็น ให้กับเครือข่ายได้เห็นว่าโรงเรียนอนุบาลควนขนุนเนี้ยเรามีศักยภาพในเรื่องของการจัดการแข่งขันฟุตบอล ในเรื่องของนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬาค่ะ
ความสำเร็จของทีมฟุตบอลโตนดด้วนอะคาเดมี่ภายใต้การทำงานของศูนย์กีฬาเทศบาลตำบลโตนดด้วน เกิดจากความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันการศึกษาและชุมชน ที่มีความตั้งใจในการมอบโอกาสดีๆให้กับเด็กและเยาวชน ด้วยกีฬาฟุตบอลที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศ บดินทร์พรหมสุขถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าวภาคใต้ รายงาน